จากนิยามที่เกี่ยวข้องนะคะ นิยามของค่าคาดหมายนะคะ มีนิยามว่า ex ของเราหรือค่าคาดหมายของเราเนี่ยจะเท่ากับ sigma x p x เท่ากับ x ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึง n นะคะ เราก็จะมาเริ่มการพิสูจน์โดยการที่แทนค่าตรง px เนาะ px เท่ากับ x เนี่ยคือฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนะคะ ในที่นี้ก็คือเดี๋ยวขอเขียนกันนะคะอ่าในที่นี้ก็คือ n เลือก x คูณอยู่กับ p กำลัง x q กำลัง n ลบ x นั่นเอง ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึง n แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการแยกพจน์แล้วก็จัดรูปค่ะ โดยการแยก x ออกจากการจัดหมู่ในสัมประสิทธิ์ของการจัดหมู่นะคะ มันก็จะได้เป็น ex กับ sigma x ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึง n เนาะ ข้างหลังตรงตรง x ตรง n เลือก x นี้ก็จะเป็น n กับเอ่ย n flag ส่วนด้วย x flag คูณ n ลบ x flag นั่นเอง แล้วก็ข้างหลังคูณอยู่ด้วย p กำลัง x q กำลัง n ลบ x นะคะ และเมื่อและเมื่อ x เท่ากับศูนย์นะคะ ผลคูณจะเป็นศูนย์ เราจึงเริ่มจาก x เท่ากับหนึ่งแทนนะคะ เท่ากับหนึ่งถึง n แบบนี้ แล้วต่อไปนะคะ เราจะนำ x ออกมาโดยการใช้การจัดรูปนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนตรงนี้นะคะ สามารถเขียนใหม่ คือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนใหม่ได้เป็น x n fact x fact n ลบ x fact แบบนี้ เราจะสังเกตได้ว่า x ข้างบนกับ x ตัวข้างล่างเนี่ยสามารถจับคู่กันได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ใหม่เป็น x n x เท่ากับ ข้างล่างเนาะ เมื่อตัดกันไปแล้วมันจะเหลือ x ลบหนึ่ง fac เนาะ แล้วก็ n ลบ x fac แบบนี้ ส่วนข้างบนนะคะ เราดึง n ออกมาได้ เพราะในการเลือกสมาชิก x นะคะ คนจาก n คนจะมีวิธี n วิธีในการเลือก เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนที่เหลือจากการเลือกอีก x ลบหนึ่งนะคะ มันก็คือจากคนที่ เหลืออีก n ลบหนึ่งนั่นเอง ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะดึง n ออกมาได้หนึ่งตัว มันก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเอง ซึ่ง จากรูปนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น จัดรูปใหม่ให้ได้เป็น xn นะคะ จะเท่ากับ x ของ n เลือก x เนี่ย จะเท่ากับ n คูณอยู่กับ n ลบหนึ่ง เลือก x ลบหนึ่งนั่นเอง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะกลับเข้าไปที่ สมการเดิมของเรานะคะ ก็จะได้ ex เท่ากับ sigma x อ๋อขออภัยค่ะ ต้องเป็น sigma n คูณอยู่กับ n ลบหนึ่งเลือก x ลบหนึ่ง ข้างหลังเป็น p x p กำลัง x คูณอยู่กับ q กำลัง n ลบ x นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการเปลี่ยนตัวแปรการบวกกันให้ i นะคะ เท่ากับ x ลบหนึ่งดังนั้นนะคะ x จะเท่ากับ i บวกหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะ x ตัวนี้จะเท่ากับ i บวกหนึ่งและเมื่อ x เปลี่ยนเป็นหนึ่ง อ๋อขออภัยค่ะ และเมื่อ x เปลี่ยนเป็นจากหนึ่งถึง n i ก็จะเปลี่ยนจากศูนย์ถึง n ลบหนึ่งนะคะ ทำให้เราจะได้ว่า ex นะคะ จะเท่ากับ ดึงตัวนี้ออกมาข้างนอกได้เนาะ ก็จะเป็นซิกมา ตั้งแต่ i เท่ากับศูนย์ถึง n ลบหนึ่งค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นจาก n ลบหนึ่งเลือก x ลบหนึ่งนะคะ x ลบหนึ่งเราเท่ากับ i เนาะ เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็น i แบบนี้ แล้วก็ข้างหลัง p x ก็เปลี่ยนเป็น i บวกหนึ่งนะคะ เพราะว่า x เท่ากับ i ลบหนึ่งหรือว่า i เท่ากับ x เอ็มขออภัยค่ะ x เท่ากับ i บวกหนึ่งหรือว่า i เท่ากับ x ลบหนึ่งนั่นเอง แล้วก็คูณด้วย q กำลัง n ลบหนึ่ง ลบ i นะคะ แล้วเราก็จะแยกพจน์ p ออกมา เนื่องจาก p กำลัง i บวกหนึ่งมันก็คือ p กำลัง i คูณกับ p กำลังหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น np ซิกมา ข้างหลังเป็น n ลบหนึ่ง i นะคะ n ลบหนึ่งเลือก i เนาะ แล้วก็คูณอยู่กับ p กำลัง i q กำลัง n ลบหนึ่งคูณกับ i เอ้ย ขออภัยค่ะ n ลบหนึ่งลบ i เนาะกำลัง n ลบหนึ่งลบ i ตั้งแต่ i เท่ากับศูนย์ถึง n ลบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะใช้สมบัติของทวินามนะคะ เพราะว่าเป็นนิยามของการกระจายทวินามเนาะ เราก็จะได้ตรงนี้เท่ากับ ตรงก้อนข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ p บวก q ทั้งหมดกำลัง n ลบหนึ่งนั่นเอง สมบัติของการกระจายทวินามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ข้างล่างเป็น ex เท่ากับ np คูณอยู่กับ n ขออภัยค่ะ คูณอยู่กับ p บวก q กำลัง n ลบหนึ่งค่ะ นี้ และเนื่องจาก p บวก q จะเท่ากับหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าลงไปเราก็จะได้เป็น np p กับ q เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นหนึ่งกำลัง n ลบหนึ่ง ซึ่งหนึ่งกำลังอะไรก็จะได้หนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเท่ากับ ex เท่ากับ np นั่นเอง ตรงตามทฤษฎีบทที่เขากำหนดมาให้เป๊ะๆเลย
นี้เราจะมาพิสูจน์สูตรค่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x หรือว่า v x เท่ากับ n p q ในบทของการแจกแจงทวินามนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะกำหนดให้ v x เท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ p กำลังสองบวกกับ n คูณ p ลบ n คูณ p ทั้งหมดกำลังสองค่ะ เมื่อเราทำการกระจาย n เข้าไปในวงเล็บก็จะได้เป็น n กำลังสองลบ n คูณด้วย p กำลังสองบวก n คูณ p ลบ n กำลังสองและ p กำลังสองค่ะ กระจายนี้เข้าไปด้วย และต่อไปนะคะ เราก็จะทำการกระจาย p ที่คูณอยู่กับวงเล็บนี้เข้าไปในวงเล็บด้วยเช่นกันค่ะ ก็จะได้เป็น n กำลังสอง p กำลังสอง ลบกับ n คูณ p กำลังสอง บวกกับ n คูณ p ลบด้วย n กำลังสอง p กำลังสองค่ะ เมื่อทำการบวกและลบเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปของ n คูณ p คูณกับ หนึ่งลบ p ซึ่ง หนึ่งลบ p นะคะ ในบทนี้มีค่าเท่ากับ q นั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็น n คูณ p คูณ q แค่นี้ก็ตรงตามทฤษฎีบทเรียบร้อยค่ะ